มาครับผมมาดู เลข ของ เลขวิ่งสงขลาหรือว่าของผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลาดีกว่าครับ งวดที่แล้วให้มาครับให้ศูนย์ล่างครับ จับคู่ไม่เข้าครับผมเนาะให้ศูนย์ห้า ศูนย์เก้าครับเลขออกศูนย์หกนะครับ งวดนี้ได้มาแล้วครับงวดนี้ได้มาแล้ว ปล่อยต่องวดนะครับไม่รอช้าครับผมเนาะมือเซานี่ครับผมเนาะเพิ่นโทรมาเพิ่นว่าพหัส ฝาก ขอโทษ เอฟ ซี ทางช่องด้วยนะเลขของพี่ไม่เข้าแต่ว่าเลขวิ่งเข้าอยู่นะพี่ให้ศูนย์เก้าแล้วก็ศูนย์ห้าเลขออกศูนย์หกนะ เพิ่นแจ้งข่าวมาครับผมเนาะ ก็ถือว่าเลขเพิ่นบ่หลายตัวครับผมน่าติดตามอยู่ครับผมเนาะของเลขวิ่งสงขลานะครับ เลขวิ่งสงขลางวดนี้ให้มาแล้วครับ นี่ครับ เมื่อเช้านี้เพิ่นโทรมาผมจดไปอยู่ครับผมเนาะบน เด่นที่หนึ่งครับล่างเด่นที่เจ็ดครับ บนครับเก้าหนึ่งเจ็ดเม็ดเดียวครับตัดเล่นสองตัวครับเก้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดแล้วก็เก้าเจ็ดนะครับ ล่างครับเจ็ดศูนย์แล้วก็เจ็ดห้านะครับล่างครับเจ็ดศูนย์แล้วก็เจ็ดห้านะครับ เลขวิ่งสงขลานะครับ <coughs> เน้นย้ำครับ เอฟ ซี ทางช่องครับผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับนอกจาก YouTube นะครับอย่าไปหลงเชื่อเพจปลอมเฟซปลอมแล้วก็กลุ่มปลอมนะครับกลุ่มผมเพิ่งมีวันนี้นะครับเพราะเพราะว่ากลุ่มเก่ากะ ตอนนี้มิจฉาชีพยึดกลุ่มไปแล้วครับผมเนาะวันนี้เปิดกลุ่มให้เข้ากลุ่มฟรีนะครับ ถ้าใครอยากร่วมกลุ่มกับผมเนาะสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ผมขึ้นหน้าจอได้นะครับ เลขวิ่งสงขลาครับไม่รอช้านะครับปล่อยต่องวดครับ หมู่บ้านนี้ครับผมเนาะเสียดายมากครับ ถ้าออกศูนย์เก้านะเมื่อวานนะผมได้เยอะเมื่อวานเพราะว่าผมซื้อศูนย์เก้าเยอะมากครับ เมื่อวานนี้เสียดายมากเลยออกศูนย์หก บนครับ เด่นที่หนึ่งครับ ล่างครับ เด่นที่เจ็ดนะครับบนเด่นที่หนึ่งครับ ล่าง เด่นที่เจ็ดนะครับ ลงวันที่ สิบหกทับห้าทับหกแปดครับ ชุดจับคู่ให้ขอเวลาแป๊บหนึ่งครับขอเวลาแป๊บหนึ่ง หลังเลขออกมีใครถูกบ้างเนาะครับผมเนาะ ส่วนตัวผมเองไม่ถูกเลย ซื้อศูนย์เก้าเยอะมากเลยออกศูนย์หก ผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลาครับ ผู้ใหญ่ใจดี จากสงขลาครับ บนครับ บน นี่ครับ บนเก้าหนึ่งเจ็ดเม็ดเดียวนะครับ เก้าหนึ่งเจ็ดเม็ดเดียว ตัดเล่นสองตัวครับมีเก้าหนึ่งครับ หนึ่งเจ็ดครับ เก้าเจ็ดครับ เน้นที่เก้าหนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งเจ็ดบนนะครับ ส่วนล่างครับผมเนาะล่างครับ เจ็ดศูนย์เจ็ดห้านะครับล่างครับเจ็ดศูนย์เจ็ดห้านะครับ ล่างครับ ให้มาสองคู่นะครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้าครับ ล่างเจ็ดศูนย์เจ็ดห้านะครับ ลงวันที่ ลงวันที่ สิบหกครับ ทับ ห้า ทับหกแปดนะครับ มาครับผมมาแคปหน้าจอครับผมเนาะ เลขวิ่งสงขลานะครับ เลขวิ่งสงขลางวดนี้ให้มาครับบนเด่นที่หนึ่งล่างเด่นที่เจ็ดนะครับเลขวิ่งครับผมเนาะ ชุดจับคู่ให้ครับชุดจับคู่ให้ บนครับเก้าหนึ่งเจ็ดเม็ดเดียวครับ ตัดเล่นสองตัวครับเก้าหนึ่ง หนึ่งเจ็ดแล้วก็เก้าเจ็ดนะครับเน้นที่เก้าหนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งเจ็ดนะครับ ล่างครับเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าครับล่างครับเจ็ดศูนย์เจ็ดห้านะครับ โอเคครับผมเนาะ มาครับผมมามาดูเลขล็อกจากกทมล่างอย่างเดียวดีกว่าครับเลขล็อกจากกทมล่างอย่างเดียวงวดนี้ให้มาแล้วครับผมเนาะ เพิ่นแจ้งคำว่าเพิ่นวิ่งครับผมเนาะวิ่งศูนย์ครับ ล่างครับ หนึ่งหมื่น ครับผมเนาะได้ สี่หมื่น รวมทุนนะครับแต่ว่าจับคู่ให้ไม่เข้านะครับงวดก่อนครับให้แปดล่างแปดห้าตรงๆครับงวดที่แล้วก็ให้ศูนย์มา ศูนย์สาม ศูนย์ห้าไม่เข้านะครับ งวดนี้ได้มาแล้วครับ เลขล็อกจากกทมล่างอย่างเดียวนะครับ เลขล็อกจากกทมครับ เลขล็อกจากกทม ล่างอย่างเดียวครับ ล่างอย่างเดียว งวดนี้ให้มาครับล่างอย่างเดียวครับ ให้มาแล้วนะครับผม ล่างให้ที่เก้าครับ เก้าเม็ดเดียวนะครับเลขวิ่งครับ จับคู่ให้สองคู่เหมือนเดิมนะครับจับคู่ให้สองคู่ครับ นั่นก็คือครับ เก้าห้า เก้าเจ็ดนะครับ เก้าห้า เก้าเจ็ดนะครับ ลงวันที่ สอง ทับไม่ใช่วันที่สองนี่ วันที่สิบหก ทับห้าทับหกแปดครับ มาครับผมมาแคปหน้าจอครับผมเนาะเลขล็อกจากกทม ล่างอย่างเดียวครับงวดที่แล้วให้ศูนย์มา จับคู่ไม่เข้าครับเข้าแต่เลขวิ่งนะครับ งวดก่อนเข้าที่แปดห้าตรงๆครับผมเนาะ งวดนี้ให้มาแล้วครับงวดนี้ครับ ให้เก้าเม็ดเดียวครับล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนนะครับให้เก้าเม็ดเดียวครับเลขวิ่งครับจับคู่ให้สองคู่ครับเก้าห้า เก้าเจ็ดครับเก้าห้า เก้าเจ็ดนะครับ